ข้อแรกเป็นเรื่องอะไรครับ พอจะดูออกไหมครับ choice ดูจาก choice เนาะ A B C D ทั้งหมดเป็นเรื่องของ pronoun นี่เองถูกต้องนะครับ ผมมี their, them, they พวกนี้คือ pronoun แน่นอนนะครับ โอเค ฉะนั้นเวลาเราพิจารณา pronoun นะครับ อย่างในข้อนี้ดูแบบตรงไปตรงมาเลยก็คือดูคำข้างหลังก่อนว่าคำข้างหลังเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ดู keyword ด้านหลัง blank คือ investments ก็ชัดเจนครับ เพราะว่าลงท้ายด้วย ment ment มันคือคำนามนะครับ ชัดเจน ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เรากำลังจะหาตรงนี้คือ pronoun ตัวไหนที่สามารถมีคำนามตามหลังได้ใช่ไหมครับ ในกรณีนี้ pronoun นั้นจะเป็น pronoun ที่เรียกว่า adjective pronoun ซึ่งก็ได้แก่ his, her, its, my, your เป็นต้นใช่ไหมครับ ในกรณีของกลุ่มคนพวกเขาเนี่ยนะครับ ในลักษณะนั้นต้องเป็นรูปแบบของ their ข้อ A นี่เองนะครับ their investments ที่ตอบข้อนี้เพราะมันเป็น pronoun ตัวเดียวที่สามารถมานำหน้าคำนามได้ นอกนั้นมันจะทำหน้าที่เป็นคำนามด้วยตัวของมันเองนะครับ อย่าง them ข้อ b boy คือ object หมายความว่ามันเอามาใส่ในตำแหน่ง object ซึ่งเป็นตำแหน่งของคำนามนะครับ they เองก็เป็น subject ถูกไหมครับ เอามาใส่ในตำแหน่งคำนามเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นมันไม่สามารถมีคำนามมาตามหลังได้นะครับ ส่วนข้อ d dog เป็น themselves ซึ่งคือ reflective pronoun นะครับ หมายถึงว่าเป็นตัวที่ใช้เมื่อประธานกับกรรมเป็นตัวเดียวกัน ซึ่งเราย้อนกลับไปดูใน concept grammar เกี่ยวกับเรื่องของ pronoun ได้นะครับ แต่ข้อนี้คำตอบคือข้อ A ดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าโจทย์ตรงนี้หลัง blank เป็น noun ก็ต้องตอบ pronoun ที่นำหน้า noun ได้ โอเค สุดท้ายมาดูในเรื่องของ vocab นะครับ Our advisors help clients make informed decisions about their investments. ที่ปรึกษาของเรานะครับช่วยลูกค้านะครับช่วยลูกค้า customers and clients ความหมายเดียวกัน advice คือคำปรึกษา advisor ผู้ให้คำปรึกษา make informed decisions ทำการตัดสินใจที่มีข้อมูลนะครับ informed นะครับ inform ตรงนี้เป็น verb ช่องที่ 3 ซึ่งมันเป็น form adjective ของคำว่า information นั่นเอง เป็นรากศัพท์ของ information ครับ ซึ่ง information แปลว่าข้อมูลนั่นเอง ฉะนั้น inform คือให้ข้อมูลหรือแจ้งในกรณีตรงนี้ พอมาเป็น adjective ขยาย decision ก็ควรจะแปลว่าเป็นการตัดสินใจที่มีข้อมูลประกอบนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนของพวกเขา investments การลงทุนนะครับ invest เป็น verb เติม ment ment กลายเป็นคำนาม อย่าลืมเรื่อง suffix นะครับ โอเค จบแล้ว 1 ข้อ โอเค ดูจาก choice ข้อนี้นะครับ เป็น conjunction หรือเป็น word function นะครับ โอเค ก็คือคำแบบฟังก์ชันนำมาใช้ในประโยคได้หลาย ๆ บริบทนะครับ แต่ว่าเลือกคำไหนดี อันดับแรกก็คือต้องพิจารณาเรื่องของความหมายของคำเชื่อมในแต่ละ choice ก่อนนะครับ ก็เริ่มจาก that เนี่ย ถ้าเกิดเป็นคำเชื่อมนะครับ that มันก็จะแปลว่าที่ซึ่งนะครับ โดยตัวมันเองเลย yet นะครับ เป็นคำตระกูล but ฉะนั้นมันก็แปลว่าแต่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ also เป็นคำตระกูล and ซึ่งก็คือและหรือมากไปกว่านั้น ส่วน if เป็น condition ถูกไหมครับ สร้างเงื่อนไขนะครับ ถ้านั่นเองก็แปลเป็นไทยก็ถ้าอยู่แล้ว ทีนี้เราต้องเข้าใจว่าในทั้ง 4 คำนี้มันใช้เชื่อมประโยค 2 ประโยคคนละประเด็นกัน เริ่มจากข้อ A that เนี่ยใช้เชื่อมประโยคที่เป็นการขยายนะครับ ขยายความเนาะโอเค ส่วนข้อ B but yet เนี่ยตระกูล but เนี่ยมันต้องเป็นประโยคที่ contrast contrast คืออะไรครับ contrast หมายถึงขัดแย้งกันนะครับ also ต้องเป็น addition ซึ่งเหมือนกับและเลยก็คือต้องเป็นไปในทางเดียวกัน นั่นคือตระกูล and ทั้งหมดต้องเชื่อม 2 ประโยคที่ความหมายสอดคล้องกันใช่ไหมครับ แล้วก็แน่นอน if คือ condition หมายถึงถ้าเกิดอย่างนี้จะเกิดอีกแบบหนึ่งนี่คือ condition ก็คงไม่ต้องขยายความมากนะครับ แล้วเราควรจะเลือกอะไรดี อันนี้ต้องดูจาก context ของประโยคข้างหน้าและประโยคข้างหลังนะครับ A 15% discount will be applied to the order. ส่วนลด 15%นะครับจะถูกนำมาใช้ได้กับยอดสั่งซื้อนะครับ โอเค อันนี้ประโยคข้างหน้า แต่ผมเจออีกหนึ่ง keyword ที่มาช่วยเราตรงนี้คือคำว่า only โอเค ตรงนี้เราเจอ only หมายความว่าไง only เนี่ย มันนำมาใช้นำหน้าได้แค่ 2 คำใน choice 4 ตัวนี้ นั่นก็คือ only that แล้วก็ only if เท่านั้นนะครับ only yet only also ไม่มีนะครับ ไม่เคยมีนะครับฉะนั้นแล้วดูจากตรงนี้เราตัด choice ได้ 2 อันแบบสบายๆนะครับ ก็จะเหลืออ่านทำความเข้าใจว่าประโยคข้างหลังมันเป็นการขยายหรือประโยคข้างหลังมันเป็นการสร้าง condition ขึ้นมานะครับ The total price exceeds €100 ราคาทั้งหมดเกินนะครับ exceeds หมายถึง over นั่นเอง แต่มันเป็น verb นะครับ exceeds ใช้เป็น verb จะเห็นว่าจะบอกว่าประธาน exceeds ก็คือประธานมีค่าเกินตามที่ระบุเป็นในกรรมนะครับ แต่ถ้าเป็น over over มันเป็น adjective ก็ต้องใช้ให้ถูกบริบทนะครับ แต่ความหมายของ exceeds กับ over ความหมายเดียวกัน คือเกินมากกว่านั่นเองมากเกินนะครับดูจากความหมายก็เดาไม่ยากนะครับ ก็คือต้องเป็น if นั่นเอง เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขส่วนลด 15%จะถูกนำมาใช้ apply implement ความหมายเดียวกันนะ ผมแปะความหมายเพิ่มเติมไว้ตรงนี้นะครับ implement apply ความหมายนี้นำมาใช้กับยอดสั่งซื้อ only if the total price exceeds €100 ถ้านะครับ เฉพาะถ้าในกรณีที่เราแปลแบบนี้ก็ได้นะครับ if ตรงนี้ only if คือในกรณีที่เท่านั้นในกรณีที่ราคาทั้งหมดเกิน 100 เหรียญยูโรเท่านั้นนะครับ only if ก็คือถ้าจุดๆเท่านั้นเนาะ อ่ะ ก็ชัดเจนดีในข้อนี้นะครับ ข้อที่ 106 ครับ ข้อนี้ดูจาก choice แล้วเป็นเรื่องของ vocab แน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ละคำคนละคำกันหมดเลยนะทีนี้เราก็ต้องทราบความหมายของคำใน choice ก่อน fill หมายถึงเติมนะครับ hire คือ recruit employ ความหมายเดียวกันจ้างนั่นเองนะครับ employ recruit นี่คือ employ recruit hire นะครับ synonym set กำหนด give ให้นะครับ ตรงนี้ใช้คำอะไรดีต้องอ่านกันนิดนึงนะครับ Mr. Su will initiate a competitive process to the vacant director's position มีคำที่เป็น keyword ตรงนี้ใบ้ให้คือคำว่า vacant คือคำว่า vacant position นะครับ vacant position เพราะมันแปลเป็นไทยว่าตำแหน่งงานที่ว่างอยู่ โอเค เวลาเจอคำว่าตำแหน่งงานที่ว่างอยู่ข้างหลังนะครับคำที่ make sense มาเติมข้างหน้าควรจะเป็นคำว่า fill นะครับ fill a position นะครับ fill a vacant position หมายถึงว่ามาหาคนเติมตำแหน่งให้เต็มนะครับ ก็ตำแหน่งงานมันขาดอยู่หาคนมาเติมตำแหน่งนี้ให้เต็มความหมายเขาจะใช้คำนี้มาคู่กันนะครับ fill a vacant position fill an opening จดไว้นะครับ opening ซึ่งมันก็คือ opening position นะครับ เราสามารถใช้คำว่า opening เฉยๆ แปลว่าตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร ถ้าต้องการใช้ verb ข้างหน้านะครับ หมายถึงหาคนมาลงในตำแหน่งนี้ใช้คำว่า fill ข้อ A นี่เองนะครับ เราจะไม่ใช้ hire กับคำลักษณะนี้แบบข้อ B เพราะว่า hire หรือ recruit employ จะต้องตามด้วยกรรมที่เป็นชื่อคนหรือ specific อาชีพอันนั้นนะครับ เช่น I like to hire a chef อยากจะจ้าง chef ต้องเป็นอาชีพหรือคนอยู่ข้างหลังคำว่า hire ถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาเติมตำแหน่งงานที่ขาดอยู่ หรือตำแหน่งที่เปิดรับสมัครอยู่ใช้ fill ถูกแล้วนะครับ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่ง pattern ของ vocab ที่ยิ่งอ่านเราก็จะยิ่งเจอก็จะยิ่งคุ้นนะครับ อ่านเยอะๆ เราก็จะทราบมันมากขึ้นโดยอัตโนมัติ มาดูความหมายกันนะครับ Mr. Su will initiate a competitive process. Initiate เป็นคำที่น่าสนใจเพราะมันแปลว่า start ซึ่งหมายถึงเปิดนั่นเอง เริ่มนะครับ เริ่มไม่ใช่เปิด competitive process กระบวนการที่แข่งขันสูงนะครับ compete มาจาก compete นะครับ เปลี่ยนเป็น ive แสดงว่าเป็นคำประเภทอะไรครับ ทวนหน่อย adjective นั่นเองถูกต้องนะครับอาจจะเริ่มกระบวนการที่แข่งขันสูง กระบวนการที่มีการแข่งขันกันต้องแปลอย่างนี้ดีกว่า เพื่อที่จะมาเติมตำแหน่งที่เปิดว่างอยู่ตำแหน่งที่ว่างอยู่ตำแหน่งของอะไรครับ director กรรมการบริษัทนั่นเองตำแหน่งกรรมการบริษัทของบริษัทนี้ที่เปิดรับสมัครอยู่เนาะ vacant คือ empty synonym เลยกับ empty นะครับ ant antonym คือคำตรงกันข้าม ตรงกันข้ามกับคำว่า occupy occupy กับ vacant ตรงกันข้ามกัน นึกถึงคำนี้จะเจอในหลักๆ เวลาในชีวิตทั่วไปนะครับ จะเจอในห้องน้ำส่วนมากบนเครื่องบินหรือในสนามบินนะครับ หรือในโรงแรมนะครับ ก็คือเวลาห้องน้ำเป็นสีเขียว มันจะมีคำขึ้นว่า vacant หมายถึงไม่มีคนอยู่ ว่างไงไม่มีคนอยู่ แต่ถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างใน บิดกลอนแล้วเป็นสีแดง occupied จะเป็นคำนี้ครับนะที่จดไว้ให้ occupied หมายถึงมีคนครอบครอง มีคนใช้หรือไม่ว่างก็ได้แปลง่ายๆเนาะนี่คือเรื่องของคำศัพท์นะครับ อย่าลืมคำศัพท์คือหัวใจของ TOEIC เลย ข้อถัดไปเป็นเรื่องของ preposition นะฮะ ข้อ A inside หมายถึงข้างใน against หมายถึงตรงข้าม onto though through นะครับ through หมายถึงผ่านนะครับ ผ่านไปนั่นเองดูจากในลักษณะข้อนี้ก็มีkeyword ให้ดูด้านหลัง blank เลยนะครับ นั่นคือคำว่า August the 1st ซึ่ง blank ตรงนี้เป็นจุดที่มาวางไว้นำหน้า preposition ที่เราจะเลือกเข้าไปใส่นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปดีต้องคำนึงถึงว่ามันสามารถมารองรับกับ time ด้านหลังได้ไหมนะครับรองรับกับ time ด้านหลังได้ไหมนะครับ เวลาเพราะ August the 1st มันเป็น date มันเป็นวันที่ ถามว่า preposition ตัวไหนใน 4 choice นี้นำหน้าเวลาได้บ้าง มาดูกันทีละตัวนะครับ inside ไม่มีทางครับ เพราะว่า inside ใช้กับสถานที่ against สถานที่และ idea นะครับ onto idea จบครับ นี่ตัด choice ล้วน เหลืออันเดียวที่ใช้ได้คือ through through date หมายถึงจนถึงมันความหมายตรงนี้หมายถึง until นะครับ มีความหมายใกล้เคียงกับ until หรือจนกระทั่งนั่นเองผ่านตรงนี้ก็คือเวลาผ่านไปจนถึงแค่นี้จนถึงจุดนี้จนกระทั่งจนถึงนะครับ ให้ความหมายในลักษณะเดียวกัน ซึ่งอย่างวิธีการทำข้อนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าเมื่อเจอข้อ preposition บางทีดูข้างหลัง blank ก็อาจจะทำให้เราตัด choice ได้นะครับ criteria ของคำนามที่อยู่ข้างหลังเนี่ย preposition ตัวไหนนำหน้าได้นำหน้าไม่ได้ ก็ช่วยให้เราตัด choice ได้เร็วพอสมควรนะ โอเค มาดูความหมายกันนะครับ The Public Works Office will accept bids for the reconstruction นะครับ Public Work Office จะยอมรับซองประมูล ยอมรับเงินประมูลสำหรับการก่อสร้างนะครับ ต่อเติมการก่อสร้างของ Blue Bee Square โอเค square มันหมายถึงจัตุรัสที่เป็นสถานที่นะครับ แบบจัตุรัสเทียนอันเหมือนเป็นต้นนะครับ Through August the 1st จนถึง August the 1st สิงหาคมที่ 1 นั่นเอง โอเค อย่าลืมคำศัพท์ accept ตรงข้ามกับ deny ใช่ไหมครับ ที่แปลว่าปฏิเสธ deny ก็เป็นคำที่ควรต้องจดไว้นิดนึง deny ตรงกันข้ามกับ accept หมายถึงปฏิเสธนั่นเอง bids หมายถึงเงินประมูลซองประมูลนะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราเจอคำว่า auction ถูกไหมครับ ก็เกือบจะเหมือนกันนะครับ bid มันจะเป็นในเชิงของเงินหรือซองมากกว่า แต่ auction มันจะเป็นงานที่ประมูลของนะครับ ใครให้ราคามากสุดก็จะได้ไป bid มักจะใช้กับประมูลโครงการเนาะ จะต่างกันประมาณนี้ ข้อถัดไปครับ 113 เป็นเรื่องของ word function นะครับ another anyone everything either เติมอะไรดี เคล็ดลับมีในการสกรีนเร็วๆอยู่นะครับสำหรับเจอคำว่า either another นะ มันก็สามารถดูได้ง่ายๆนะครับ นั่นคือเวลาใช้ either ข้างหลังมันควรจะมี or เพราะ either มาคู่กับ or ถามว่าข้างหลังมี or ไหม who might be interested ไม่มี ไม่ต้องแปลก็ได้นะครับ ตัดทิ้งได้เลยเนาะอย่างที่สองครับ คือ another another ต้องตามด้วย noun แน่นอนนะครับ ต้องมี noun มาตามหลัง คือถ้า clause มันไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้ระบุ ไม่ได้มี the อยู่หน้า another นะครับ ไม่ได้ระบุ another แบบผู้พูดผู้ฟังเข้าใจตรงกันนะ ถ้ามันเป็นแค่ประโยคลอยๆมา ไม่ใช่ประโยคที่ละทิ้งไว้ได้ในฐานที่เข้าใจเนี่ย another ต้องมี noun ตามหลังตลอดนะครับ ในกรณีนี้ who มันไม่ใช่ noun นะครับ who มันเป็น relative clause นะ ฉะนั้นแล้วมันไม่ได้เป็นคำนามด้วยตัวของ who เอง another ก็ไม่สามารถมานำหน้า who ได้ตัดทิ้งนะครับ เหลือ anyone หรือ everything นะครับ ซึ่งมันก็ต่างกันด้วยความหมายอยู่แล้ว anyone ใครก็ตาม everything ก็คือทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างนะ แล้วก็แน่นอนข้างหลัง อันนี้ไม่ต้องแปล ไม่ต้องแปลทั้งประโยค เราสามารถตอบด้วย keyword ได้ ข้างหลังมันเป็น who นะฮะ เพราะข้างหลังมันเป็น who who มาพิจารณากันหน่อยครับ เวลาใช้ who เนี่ย ซึ่งแน่นอนนี่คือจุดเริ่มต้นของประโยคขยายมันคือ relative clause นะครับ ด้านหลัง who คือ verb object ปกติ เพราะ who ทำหน้าที่เหมือนเป็น subject อยู่แล้ว สิ่งที่ concept ที่กำลังจะ review ก็คือเราใช้ who ได้ก็ต่อเมื่อมันมาขยายคำนามข้างหน้า ใช่ไหมครับ ข้างหน้าต้องเป็นสิ่งที่แทนคำนาม และ point คือมันเป็น who ข้างหน้าต้องเป็นคำนามที่พูดถึงคน นะครับ ไม่ใช่สิ่งของ เพราะ who คือคนนะครับ จะขยายคนนะ จุดเริ่มต้นของประโยคขยายที่มาขยายคนนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องเลือกคำที่มันมาแทนที่ หรือเป็นตัวแทนของคำนามที่เป็นคนได้ ซึ่งมันก็คือ anyone นะครับ for anyone who might be interested anyone มันให้ meaning ว่าเป็นคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า one เนี่ย ตรงนี้เนี่ย จริงๆ one ตรงเนี้ยมันก็คือสามารถทำเป็น noun ได้ เพราะว่าหมายถึงคนใดคนหนึ่ง any บวก one นั่นเอง one ตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขเฉยๆนะครับ one ตัวนี้คือคำนามนะครับ หมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตรงนี้หมายถึงคนใดคนหนึ่ง นั่นเอง ส่วน everything มันไม่ได้เพราะ thing ไง thing มันคือสิ่งของ ฉะนั้นเราสามารถ weight และตัด choice ด้วยการดูแค่ keyword และ condition ของแต่ละ choice ได้นะครับ ข้อนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการตัด choice สามารถตัด choice ได้โดยดู keyword แค่ด้านหลัง blank ตัวเดียว มาดูในแง่ของคำศัพท์นะครับ Information on Pretoria's water quality standards is available on the city's website for anyone who might be interested. ข้อมูลเกี่ยวกับนะครับจำไว้ด้วยนะ เวลาเราอ่านเราเจอเรื่องของ preposition นะจำไว้ด้วยว่าอ๋อคำนี้ใช้คู่กับ preposition นี้ information on นะครับ information ใช้คู่กับ on จำไว้เผื่อวันหลังโดนข้อสอบถามนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ about ก็ได้เนาะ on ก็ได้มาตรฐานคุณภาพน้ำของ Pretorius มีให้อ่านนะครับ available ไม่แปลว่าว่างนะครับ แปลว่าว่างได้บาง context แนะนำให้แปลว่าพร้อมให้จุดๆๆดีกว่า พร้อมให้อ่านนะครับ บนเว็บไซต์ของเมืองนี้สำหรับใครก็ตาม anyone ใครก็ตามผู้ที่สนใจ เราทำข้อก่อนหน้านี้ไปเป็นข้อที่มี choice interesting interest exciting กับ excited จำได้ไหมครับว่าความต่างของ interesting กับ interested คืออะไร เพราะ interest มันเป็น verb of feeling ถ้าใช้ interesting หมายถึงน่าสนใจ แต่ถ้าเป็น interested หมายถึงรู้สึกสนใจ ตรงนี้เราจะต้องแปลว่าผู้ที่รู้สึกสนใจนะครับ แปลให้ถูกต้อง เมื่อเจอ verb of feeling ก็ต้องสังเกตด้วยนะครับข้อถัดไปครับ 114